นี่ค่ะ ของแฟนวารุตาได้วันนี้ โอ้ยน่าเศร้าชายหนุ่มจะได้กินขนมปังไหมเนี่ย เขาบอกว่าไม่มีเลยเธอ ไม่มีเลยจริงๆ จริงๆ ได้แค่เท่าที่เห็นนี่แหละ เขาบอกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้ ธุรกิจเราค่อนข้างจะย่ำแย่ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวเราเอาขวดไปส่งกันก่อนนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้ชายหนุ่มของเราจะอดขนมปังไหม แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะแวะไปเก็บขวดตรงที่ Stadtgarten สักแป๊บหนึ่งนะคะ รอลุ้นกันไปด้วยกันค่ะ เมื่อเช้าตอนขามาหนาวนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ พระอาทิตย์ท่านกำลังส่องแสงมาให้เราได้รับความอบอุ่นค่ะ ไปกันค่ะ ไปส่งขวดกันก่อน มาลุ้นขนมปังให้กับชายหนุ่มกันก่อนนะคะ ว่าจะได้กินหรือเปล่า แฟนวารุตาไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ขับรถเลยห้าง <laughs> ก็เลยอย่างนั้นบอกว่าไปเก็บขวดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก้อยมาซื้อขนมปังบอกได้ ไปเลยเธอวันนี้สงสัยจะไม่มีกระจิตกระใจอยู่กับเนื้อกับตัว เห็นขวดเห็นกระป๋องได้น้อยจิตใจก็เลยเลื่อนลอย ไปเก็บขวดกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยแวะมาซื้อขนมปังให้ชายหนุ่มกันนะคะ จากที่วารุตาวิเคราะห์ราคาสินค้านะคะ ราคาสินค้าในตลาดนัดจะเป็นราคาสินค้าที่ถูกที่สุด หลังจากนั้นก็จะมาเป็นห้างนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราก็เลยต้องไปมองหาสถานที่ที่ราคาสินค้าไม่แพงสำหรับเราสำหรับวารุตานั่นก็คือต้องไปที่ตลาดนัดอย่างเดียวเลยค่ะ ข้าวของตอนนี้แพงขึ้นทุกๆวันเลยค่ะ เรามาถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ไปค่ะไปสำรวจกัน ว้าว มาถึงแป๊บเดียวนี้ค่ะ แจ็คพอต เจอแจ็คพอต5ขวดรัวๆรีบเก็บเลยจ้า เจอแจ็คพอตรัวๆแบบนี้วารุตาขอไปก่อนค่ะ สามีนุ่นกำลัง เตรียมเคลียร์ข้าวของ เดี๋ยวก็จะแยกกันไปคนละทางกันค่ะ ไปกันเลย ขอให้วารุตาเจอรัวๆรัวๆรัวๆขอให้โชคดีเจอรัวๆนะคะ ไปกันค่ะ บรรยากาศมุมนี้สดชื่นมากๆ เป็นอะไรที่มาแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองมาอยู่บนสวงสวรรค์ยังไงก็ไม่รู้ค่ะ ความที่บรรยากาศสดชื่น มีใบไม้ ต้นไม้ อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ ขอให้วรุตาเจอรัวๆรัวๆน้องก็บอกว่าพี่วรุตาก่อนออกพี่วรุตาบอกว่าขอให้เจอขวดเจอขวดเจอขวดไว้ยังไงขอให้เจอแจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตวรุตาก็ขอภาวนาโอ้ยเจออีกหนึ่งขวดนี่ค่ะขอเก็บก่อนนะคะ3 บาท ไปต่อเลยค่ะขอให้เจอรัวๆรัวๆเดี๋ยววรุตาเดินมามุมนี้ก่อนขอให้เจอรัวๆขอให้เจอรัวๆแจ็คพอตแจ็คพอต มุมนี้ไม่มีเราเดินต่อกันเลยค่ะ ดอกไม้มุมนี้สวยจังค่ะ ขอดูผึ้ง ตัวต่อเขากำลังหาน้ำหวานค่ะโอ้ยชื่นชมทุกดอกเลย ว้าววรุตาเจออีก3 บาทในถังขยะรีบเก็บเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ ขอให้เจอแจ็คพอตเจอรัวๆรัวๆมาส่งกำลังใจให้ด้วยกันนะคะเดี๋ยววรุตาแวะให้ดูบรรยากาศมุมนี้นิดหนึ่งสดชื่นมากๆเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ โอ้ยต้นไม้นี่ต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเลยค่ะ เดินกันไวๆจะได้กลับบ้านไปนั่งทานข้าวแล้วก็ จะได้ดูว่าวารุตาวันนี้ได้ของอะไรมาบ้าง แล้วก็ที่ วารุตาก็ได้ของชอบมาด้วยนะคะ ซื้อมาตั้ง4 ยูโรแน่4 ยูโรก็ตีไปว่า150 บาท140 บาทค่ะ โอ้ยมีไหมอะไม่มีเลย มองซ้ายมองขวา มีให้วารุตาไหม ขอเดินไปดูอีกนิดนึงค่ะ ไม่มี ถ้าหมดมุมนี้ไม่มีแล้ววรุตาก็จะเดินกลับนะคะ เพราะว่ามุมนี้เป็นมุมนั่งเล่น ส่วนมุมโน้นให้แฟนไปเก็บค่ะ บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่วรุตามา มุมนี้นะคะ คือบรรยากาศจะสวยมาก เขาจะสวยทุกฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหน ไม่ว่าฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดู ใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวที่นี่จะสวยทุกฤดูกาลเลยค่ะ แล้วมานั่งนะคะ รู้สึกเหมือนกับ ความสงบที่เขาผ่านเข้ามาในตัวเรา มันช่างเป็นภาพที่ดีมากๆเลยค่ะ นู่นสามียืนส่ายหัวบอกว่า แย่มาก เอาหัวแม่มือทิ่มลงหัวก็ส่าย ไม่เป็นไรชายหนุ่ม มา ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เมื่อกี้เราก็ได้เจอเช็คพอร์ตแล้ว ที่เราไม่ค่อยได้เจอเนื่องด้วยว่า เมื่อวันก่อนฝนตกค่ะ ถ้าฝนตกก็จะไม่มีผู้คน มานั่งดื่มกัน มันก็เป็นเรื่องที่ มีเหตุแล้วก็ มันก็มีผลของมัน ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่เราเข้าใจค่ะ แต่เราก็ยังดีที่เรายังได้นะคะ เดี๋ยวก็ถึงคราวที่ เราต้องไปซื้อขนมปังแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านไปนั่งทานข้าวกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น เดี๋ยวได้มาลองของถูกใจของวารุตาค่ะ ไหนชายหนุ่มอยู่ไหนอะ ยังไม่โผล่มาอีก เอ้า เมื่อกี้ยืนโบกมือโยยๆอยู่มุมนู้น เอ้า แล้วทำไม ยังไม่ออกมาอีก บรรยากาศเงียบสงบ โอ้ยน่านอนมากๆเลยค่ะ ว่าไม่ได้ ได้กระป๋องโคคาโคล่ามาอีกแล้วค่ะ นี่คือ 9 บาท ชายหนุ่ม ตาเธอนี่มองซ้ายมองขวา แหลมคมจริงๆเลยจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาขวดไปคืน แล้วก็ไปซื้อขนมปังให้กับชายหนุ่มค่ะ นี่ภาพรวมทั้งหมดของเราที่เก็บได้ในวันนี้นะคะ ไปกันค่ะ ไปลุ้นขนมปังให้กับชายหนุ่มด้วยกันค่ะ ร้านมุมทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นร้านขายของชำเหมือนร้านขายของชำบ้านเรานะคะ แต่ราคาเขาค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะคะ ราคาเขาจะขึ้น จะแพงกว่าในห้างมาเป็นอีกเท่าตัวทีเดียวเลยค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ ไปกันค่ะ เข้าไปส่งกันเลย ว่าจะได้สักเท่าไหร่มาลุ้นด้วยกันนะคะ ชายหนุ่มได้1ยูโร47เซนต์เขาไม่อดขนมปังแล้วค่ะ1ยูโร47เซนต์ไปกันเลยค่ะ ไปซื้อขนมปังให้ชายหนุ่มกัน บรรยากาศยามเช้าๆผู้คนก็มาซื้อของกันไม่เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะขนมปังของชายหนุ่ม19เซนต์ แฟนขอ2ก้อนนะจ๊ะเธอว่าอย่างนั้นจัดให้เลยจ้า ได้แล้วค่ะขนมปัง2ก้อนของชายหนุ่มค่ะ รีบไปจ่ายเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยนะคะ ขนมปังก็ได้เงินก็ได้เหลืออีก1ยูโรกับ9เซนต์วรุตาก็ตีให้ง่ายๆว่า40บาทเหลือเงิน40บาทกลับบ้านยังไงชายหนุ่มก็ไม่อดขนมปังรีบมาเร็วหิวข้าวแล้วโน่นค่ะ ขับออกมาแล้วค่ะ ถึงเวลาเราที่ต้องกลับบ้านไปนั่งทานข้าวกันแล้วค่ะไปกันเลย โอ้ยแฟนบอกว่าเธอนู่นกระป๋องหนึ่ง กระป๋องว่าอย่างนั้น วางไว้อยู่บริเวณมุมนี้โอ้ย9บาทรีบเก็บเลยค่ะรีบเก็บเลยนี่คือ9บาทค่ะ นู่นชายหนุ่มรอเห็นมุมไหนเราก็เก็บเราก็นั่นเก็บเล็กผสมน้อยค่ะ วรุตาให้มาดูของนี่นะคะเต็มไปหมดเลยค่ะข้าวของที่เขามาวางมีทั้งรองเท้ามีผ้าเช็ดตัวมีอะไรเยอะแยะมากมายนี้ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลายมาเป็นขยะ คือเสื้อผ้าที่นี่วรุตาบอกเลยนะคะว่ามันเยอะมากคุณไม่ต้องไปรื้อในตู้ เพราะเสื้อผ้ามันเยอะจริงๆเลยค่ะดูนี่นะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ ผ้าปูผ้าอะไรที่นอนเต็มเต็ม ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงตอนที่เราต้องมารีวิวของกันแล้วค่ะ ว่าวันนี้วรุตาได้อะไรมาบ้าง วันนี้ อยากจะบอกว่าวรุตาไปเอามาอีกแล้วค่ะ ไปเอามาอีกแล้ว กางเกง ตัวละ 1 ยูโร เนื้อผ้าเขาเหมือนกับผ้าฝ้ายแต่เป็นผ้าฝ้ายที่เป็นต่างสีแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดคลิปด้วยการมีระบายแบบนี้ ตัวละ1 ยูโร 36 บาทค่ะ พร้อมกับเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้ดูเป็นเสื้อแบบธรรมดามากๆเลยนะคะ เป็นของทอมมี่ค่ะ วรุตาคิดว่าจะเอามาใส่คู่กับกางเกงตัวนี้ค่ะ ก็คิดว่าน่าจะใส่ได้ น่าจะใส่ได้เอามาใส่คู่กันแบบตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ อีก2ตัวนี้ก็มาเริ่มต้นด้วยชุด1ชุด พร้อมด้วยเสื้อ กันหนาวอีก1ตัว ก็ ทั้งหมดนี้4ตัวนะคะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท กุ้มใจไปเจอแล้วก็อดจะแวะจะดูไม่ได้ มาดูอาหารการกินซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นต่อร่างกายเราดีกว่าค่ะ อาหารทางใจผ่านไปแล้วมาดูอาหารทางกายค่ะ อันนี้เป็น มันฝรั่งสลัดนะคะ 2 อัน 1 ยูโรค่ะ ก็คือมันฝรั่งเราก็ไปต้มแล้วก็มาใส่ครีม มาใส่แฮมนะคะ 2 อัน 1 ยูโร 2 อัน 36 บาทค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อชีสที่เขาใส่ปลาแซลมอนลงไปด้วยนะคะ 2 อัน 1 ยูโรวรุตาเลยจัดมาค่ะ ตามมาด้วยชีสที่ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยสีเขียว 2 อัน 1 ยูโรค่ะ หมูบดนะคะ ใส่ เครื่องเทศ ใส่พริก ใส่เกลือ ใส่พริกไทยเรียบร้อย นี่คือ 2 อัน 1 ยูโร 50 ค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะเรียกว่าเป็น Zwiebel mit Wurst นี่นะคะ ซื้อมาให้แฟนนี่ชิ้นละ 1 ยูโรนะคะ เจอแสงสะท้อนอาจจะมองไม่ชัด อันละ 1 ยูโรวรุตาก็เลยจัดมา 2 แบบ 2 ชนิด นี่คือ 4 ยูโรค่ะ ชีสตัวนี้นะคะ เป็นชีสแผ่น เขาตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วรุตาซื้อมา 2 อัน 1 ยูโร 50 ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น Putenkrustenbraten เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อไก่งวงนะคะ แล้วเขาจะมีขอบแบบนี้ด้วย แล้ว คือรูปร่างก้อนก่อนที่เขาจะตัดเป็นแบบนี้พอตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้ 2 อัน 1 ยูโร 50 ค่ะ นี่เป็นซอส เวลาเราทำอาหารแล้วเราอยากมีซอสราดอันนี้ 2 อัน 1 ยูโร 50 ค่ะ เค้กส้มค่ะ อันละ 1 ยูโรค่ะ ก็เรียกว่า Vollkornroggen นะคะ อันละ 1 ยูโรเขาจะมาเป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็จะกรอบเหมือนกับเรากินขนมปังกรอบเลยค่ะ และเราก็สามารถที่จะเอา แยมลงไป เอาแฮมใส่ลงไป เอาสลัดลงไป ทานอร่อยมากๆเลยนะคะ วรุตาชอบอันนี้ 1 ยูโรค่ะ แยม 4 กระปุก 1 ยูโร 4 กระปุก 1 ยูโรนะคะ หนีบกันมาเลย สิ่งที่วรุตาไม่เคยเห็นนั่นก็คือแยมแครอท สตรอเบอรี่แม่ย่าชอบวรุตาก็เลยเอาหลากรสมาเผื่อเธอด้วย 4 อัน 1 ยูโรสำหรับแยมค่ะ ตามต่อมาด้วยนี่ค่ะ เป็นชีสแผ่นเหมือนกัน เป็นชีสแผ่นที่ใส่มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ 2 อันนี้นะคะ 2 อันนี้ 1 ยูโรค่ะ 1 ยูโรก็คือ 36 บาท ชามปิยอง 2 อัน 1 ยูโร อันละ 50 เซนต์ 2 อันนี้คือ 36 บาทค่ะ ตามต่อมาด้วยของโปรดวารุตานั่นก็คือ เมล็ดตาลตะวัน แทะเปลือกอบเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทาน 8 อัน 2 ยูโร 4 ถุง 1 ยูโรค่ะ ตามมาด้วยนี่นะคะ เป็นหัวหอมที่เขาอบแห้ง 3 แพ็ค 1 ยูโรค่ะบล็อกเกอรี่หัวละ 1 ยูโร 36 บาทค่ะ ตามมาด้วยสับปะรด 1 ยูโร 36 บาทค่ะ แครอทกิโลละ 36 บาท 1 ยูโรค่ะ กีวี 4 ลูก 1 ยูโร นี่คือกีวีสีเขียว 1 ยูโร 36 บาทค่ะ มะเขือเทศกิโลละ 69 เซนต์ 69 เซนต์ก็ฟารุตาคิดว่ากิโลละ ประมาณ 20 บาท กิโลละ 20 บาทนะคะ ตามมาด้วยเนคทารีนนะคะ กิโลละ 36 บาทค่ะ กิโลละ 1 ยูโร เชอรี่กิโลละ 3 ยูโร วรุตาตีว่าประมาณ 110 บาท เชอรี่กิโลละ 110 บาทค่ะ ของโปรดของวรุตานั่นก็คืออะโวคาโด 3 ลูก 1 ยูโร เลยจัดเต็มมาเลยค่ะ 9 ลูก 3 ยูโร 9 ลูกนี้ก็ประมาณ 110 บาทค่ะ ส้ม เยอะมาก วารุตาซื้อมากิโลละ 36 บาท กิโลละ 1 ยูโรค่ะ ของกินหมดแล้ว เหลือแต่ ชุดกับเสื้อที่ซื้อมา รอกันอยู่ทำไมคะ ไปค่ะ ไปลองด้วยกัน เมื่อลองแล้วเป็นอย่างไรช่วยบอกวารุตาด้วยนะคะ ว่าวารุตาใส่แล้วเป็นแบบไหนอย่างไร ไปกันเลยค่ะ ชุดแรกมาแล้วนะคะ จะเป็นชุดแขนกุด แล้วก็เป็นเสื้อลายขวางแบบนี้ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้ายืดนะคะ ยืด เขาจะเป็นชุดที่เมื่อยืดเขาจะค่อนข้างที่จะเข้ากับ สรีระของเรานะคะ แล้วก็ วรุตาก็เลยใช้เข็มขัดมาตัวช่วยเสริม เพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าการใส่ของเรามัน มีจุดที่มองได้ นี่ค่ะ ชุดนี้ 1 ยูโรค่ะ เป็นชุดลำลองใส่ ไปไหนก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ใส่อยู่บ้านหรือใส่ จะ ออกงานที่ไม่ใช่เป็นทางการมากก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ราคา 1 ยูโรนะคะ ชุดนี้ ข้างหลัง นี่คือด้านหน้า ด้านข้าง นี่คือ 1 ยูโรค่ะ เดี๋ยวไปลองดูชุดอื่นกันต่อเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เป็นชุดที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่คู่กับกางเกงขาสั้น แบบลำลองสบายสบายมากๆเลยค่ะ เสื้อตัวนี้ก็ยี่ห้อทอมมี่นี่นะคะ ส่วนกางเกงนี้ก็เป็นกางเกงเหมือนกับผ้าฝ้าย เดี๋ยวรุตาให้ดูเนื้อผ้ากันแบบชัดๆเลยนะคะ เนื้อผ้าเขาเป็นแบบนี้เหมือนกับเป็นลาย เหมือนกับผ้าฝ้าย แล้วสีเนื้อเขาจะ เขาเรียกว่ามีความหลากสีที่เป็นสีอ่อน เราสามารถใส่ได้สีดำ สีน้ำตาล สีขาว สีฟ้า สีเขียว สีครีม คือแทบจะบอกว่า เกือบได้ทุกสีเลยค่ะ สีเหลือง สีเขียว ทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ กางเกง และนี่นะคะ วรุตาให้ดูเขามีกระเป๋า นี่ คือเป็นแบบสไตล์สบายสบายแล้วเบาโล่งมาก ดูนี่นะคะ เบาโล่งจริงๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีการคลิป ตรงชายด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ดูกางเกงของเรามีสีสันที่น่าสนใจมาก สองตัวนี้นะคะ วันนี้วรุตาได้แยกมานี้1ยูโร นี้1ยูโร กางเกง36บาท เสื้อก็36บาท รวมกันแล้วก็72บาท นี่ค่ะ เราก็สามารถที่จะมีชุดเก๋ๆ ใส่ไปจ่ายตลาด หรือว่าจะ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ได้ค่ะ รองเท้านะคะ ใส่กับรองเท้าส้นสูง ใส่กับรองเท้าผ้าใบ ใส่กับอะไรก็ได้ วรุตาว่าชุดนี้เป็นชุดลำลองที่ค่อนข้างที่จะ เท่ทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ เสื้อผ้าก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ ถือว่าโอเคเลยค่ะ 2 ยูโร 70 กว่าบาท เดี๋ยวรุตาให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เป็นอย่างไรเก๋ไหมคะ 70 กว่าบาท เดี๋ยวไปดูเสื้อตัวอื่นกันต่อนะคะ เสื้อตัวนี้วรุตาซื้อมาไว้ใส่สำหรับหน้าหนาว วรุตาจะเป็นคนที่ซื้อเสื้อกันหนาวน้อยมาก วันนี้เมื่อได้โอกาสก็เลยจัดค่ะ อันนี้ดูเนื้อนะคะ 1 ยูโรเป็นเสื้อแขนยาว นี่ค่ะ สีครีม ไม่ใช่สีครีมก็เรียกสีออกเขียวๆอ่อนๆประมาณนั้น เป็นเนื้อผ้าที่ นิ่มใส่แล้วไม่คัน สำคัญมากๆเลยนะคะ เสื้อกันหนาวแบบนี้ เราต้องลองดูเนื้อนะคะว่าใส่แล้วคันไหม ถ้าสวยใส่แล้วคันไม่ต้องซื้อ คือเราต้องเลือกเนื้อผ้าว่าต้องใส่แล้วไม่คันสำคัญมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ 1 ยูโรสำหรับตัวนี้วรุตาใส่แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ว่าเสื้อผ้าตัวนั้นจะสวยหรือไม่สวยอย่างไร ขึ้นอยู่กับความมั่นใจของเราค่ะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราใส่แล้ว เรามั่นใจเสื้อผ้าตัวนั้นก็จะทำให้เราดูดี แต่ถ้าเกิดเราใส่เสื้อผ้าสวยๆแต่เราใส่แล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจ ถึงจะสวยอย่างไรก็ไม่สวยค่ะ ฉะนั้นการที่เราจะใส่แล้วสวยเรามั่นใจ เราต้องมั่นใจว่าเราได้ ซื้อเสื้อผ้าที่เรามีเงินอยู่ในกระเป๋า เราได้ซื้อเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วเรามั่นใจ อย่าลืมนะคะว่าเราจะไม่มั่นใจอะไรเลย ถ้าเรา ไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋า ถ้าเราได้ซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเรา เราใส่แล้วมั่นใจ แถมมีเงินอยู่ในกระเป๋าแน่นอนค่ะ ความมั่นใจย่อมทวีคูณขึ้นมาแน่นอน ฉะนั้นก็เหมือนกับทุกๆครั้งนะคะ วรุตาเน้นย้ำว่ายิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ การซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งไม่ใช่ทางออกสำหรับ อย่างวารุตา วารุตาชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองเพราะราคาถูก แถมทำให้วารุตาได้มีเงินเหลืออยู่ในกระเป๋าด้วย แล้วก็เป็นแนวทางที่ง่ายๆนะคะ ที่ทุกๆคนสามารถนำไปปฏิบัติกันได้ ปฏิบัติกันแล้วก็จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจ ใส่เสื้อผ้าก็มั่นใจ เดินไปทางไหนก็มั่นใจ เพราะเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้ตัวไหนวรุตาใส่แล้วเป็นอย่างไรบ้าง ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้วารุตาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินด้วยนะคะ เมื่อครบ3อย่างนี้ก็จะทำให้เรามีชีวิตที่มีความมั่นใจแล้วก็มีความสุขทุกย่างก้าวค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวารุตาค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 1 ยูโรค่ะ 36 บาท ก็สวยได้ค่ะ